สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริรัตน์ ชัยสงคราม หมู่เรียน 61/69 รหัสนักศึกษา 614701070 นวัตกรรมการเก็บข้อมูลการทำงานล่วงเวลาหรือ OT แบบเดิมนะคะ ในการเก็บข้อมูลการทำงานล่วงเวลาหรือ OT ของพนักงานแต่ละคน จะเขียนลงในกระดาษ A4 ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ 1. ชื่อนามสกุล ชื่อเล่น 2. ระบุวันเดือนปี 3. ระบุเวลาการเริ่มงานและเวลาเลิกงาน 4. ระบุงานที่ทำ 5. ระบุฝ่าย 6. ลายเซ็นหัวหน้าหรือผู้อนุมัติ ซึ่งการเขียนแบบนี้ไม่สามารถทราบว่าภายใน 1 เดือนพนักงานแต่ละคนทำ OT กี่ชั่วโมง ถ้าจะเช็คต้องเอาใบ OT มาเช็ค ซึ่งทำให้เสียเวลาเป็นอย่างมาก แบบใหม่นะคะ ได้คิดค้นนวัตกรรมนี้ขึ้นมา โดยการพัฒนาการกรอกรายละเอียดข้อมูลการทำงานล่วงเวลาหรือ OT ลงในโปรแกรม Excel เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาและมีความสะดวกรวดเร็วในการหาข้อมูล ซึ่งมีการลงเวลาการทำงานล่วงเวลา OT ของพนักงานแต่ละคนทุกวันอยู่แล้ว โดยจะแบ่งเป็นฝ่ายและสามารถตรวจสอบได้ว่า พนักงานแต่ละคนทำงานล่วงเวลาได้กี่ชั่วโมง โดยสามารถค้นหาการทำงานล่วงเวลาของพนักงานแต่ละคน โดยการพิมพ์ชื่อพนักงานคนนั้นค่ะ